คิดให้ชีวิตไม่มีลิมิต M150
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Guitarroad
ถนนของคนดนตรีนะคะ
ครับผมเนื่องจากเทปที่แล้วนะฮะเราก็ไปเยี่ยมมหาวิทยาลัยขอนแก่นมหาวิทยาลัยขอน่แก่นมาแล้วนะฮะแล้วก็จบไปด้วยวงร็อกหน้าใหม่ยอดเยี่ยม
ใช ใช่
วงร็อกจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็เลยมาเที่ยวที่ที่
ฮะ
มีของขายบ้างนะมาช้อปปิ้งกันบ้างดีกว่านะคะพี่เอกก็ได้
มาช้อปปิ้งมากเขาเรียกท่านตลาด
ค่ายเขาเรียกว่าตลาดต้นตาลนะคะ ก็เป็นที่ที่จัดอีเวนต์ตลอดเวลาด้วยก็คือเขาจะมีลานไว้เล่นคอนเสิร์ตด้วยนะคะ
ฮะ
แล้วก็มีเหมือนตลาดนัดอาหารของขายเต็มไปหมดอะไรเงี้ย
แล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะมีวงเขาเรียกวงท้องถิ่น
วงท้องถิ่นมา
วงอินดี้ท้องถิ่น
ใช่ค่ะ
นะฮะวงอินดี้ท้องถิ่นวันนี้เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกันว่าจะมีอินดี้ท้องถิ่นวงอะไรบ้างส่วนใหญ่ก็เป็นลูกศิษย์ของพี่หนุ่ม
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ก็เดี๋ยวเราจะได้
ก็ลองดูว่ามีวงอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ
ไปดูกัน ใช่ค่ะ
ไปดูไปช้อปปิ้งกันก่อน
ไปพ่อจะซื้ออะไรดี
ร็อกเกอร์อย่างเราก็ชอบช็อปชิมชิลฮะเจ๋งมากนะฮะที่ตลาดต้นตาลเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่นะคะ ผู้จัดการของตลาดต้นตาลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะพี่
<laughs> ชื่อพี่นกค่ะสงวนวันศรีธนธรรมค่ะ
ชื่อพี่นก
เป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดอยู่ที่นี่ค่ะ
ฮะที่นี่เปิดนานยังฮะ
28 มิถุนายนนี้2 ปี
อ๋อ2 ปี
ใช
เพิ่ง 2 ปี
เอง
่เพิ่ง
เอง
อ๋อ
2 ขวบอือฮึ
แล้วเป็นตลาดที่ใหม่มาก
แต่น่ารักมากใครเป็นคนออกแบบอะคะเพราะมันมีมุมแบบน่ารักน่ารักเต็มเลย มีที่ถ่าย
จริงๆจริงๆต้องบอกว่าเจ้านาย2บริษัทก็คือ2บริษัทก็คือแฟรี่พลาซ่าแล้วก็บริษัทวราสิริมารวมกันที่นี่ก็คือชื่อบริษัทแฟรี่วราสิริ
รูป
ไปได้ป่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือตลาดต้นตาลเพราะว่ามีต้นตาลอยู่ข้างหลังเรา
ใช่
เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่
เป็น
สัญลักษณ์
ใช่
สัญลักษณ์
แต่ว่าน่าจะปลูกไว้นานแล้วล่ะเพราะว่าต้นสูงขนาดนั้นแสดงว่า
นานแล้วเห็นเขาบอกว่าเป็นพื้นที่เดิมไม่ได้เราไม่ได้ตัดต้นไม้บางต้นที่ต้น
อ๋อฮะ
อ๋อ
ใหญ่ๆออกเลยใช่ค่ะแล้วต้นตาลเขาก็อยู่กับที่เรามาเราก็เลยเป็นชื่อตลาดต้นตาล
อืม แล้วก่อนเป็นตลาดเก่ามาก่อนป่ะฮะหรือว่ามาถึงก็มาทำอะไรกันใหม่หมดทำใหม่หมดเลย
ไม่ค่ะทำพื้นที่ใหม่หมดใช่ค่ะใช่
ทั้งหมดพื้นที่เท่าไหร่อะคะพี่
ณปัจจุบันนี้คือ43
43
ใช่
แล้วก็จะมีพื้นที่ขายของนี่แบ่งเป็นโซนมีโซนอะไรบ้างอะคะ
ใช่มีพื้นที่มีโซนอาหารโซนพิเศษโซนพิเศษก็คือเป็นแบบร้านอาหารที่เป็นร้านๆอะฮะแต่ว่าแล้วก็มีโซนเปิดท้ายอยู่ด้านหน้าเนาะแล้วก็
อ๋อ
วันนี้เปิดท้ายก็น่าดูเลย
ใช่แล้วก็มีโซนดวงตาลานศิลป์
คนลงเลย
<laughs> ที่เป็น
ลานสิ
ลานศิลปะก็ไม่มีเลยค่ะปิดหมดเลย
เกี่ยวกับ ใช่ ไม่มีเลยค่ะ
ฮะ
เพราะว่าฝนตกนะคะ
<laughs> ใช่วันนี้พี่เอกพาฝนมา
<laughs> โถไม่น่าเลยมาเร็ววันนี้อีกนิดนึงก็รอดแล้ว
เนาะรอดแล้วอะไรเงี้ย
นะตะกี้มาครึ่งแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็จริงๆอยากแนะนำว่าเรามีหอศิลป์
หอศิลป์ด้วย
ซึ่งจริงๆอ่ะเราเปิดไว้ให้กับคนที่รักงานศิลปะ
ค่ะ
อืม
สามารถมาใช้พื้นที่นี้ได้เลย
ฮะ
อ๋อเหรอคะมาใช้ได้เลย
ใช่มาใช้ได้เลยเหมือนว่าใช้พื้นที่ฟรีแต่ว่าตลาดต้นตาลเป็นคนที่ออกค่าใช้จ่ายในการจัดการทั้งหมด
อืมฮะ อืม
สมมติว่า ศิลปินนายเอต้องการที่แบบไม่เคยมีโชว์ผลงานที่ไหนเลยมาทำที่นี่ได้
อืม
อ๋อ
อืม
แต่ต้องจองใช่
เหรอ เออเลิศ
เราสนับสนุนเรื่องของสื่อประชาสัมพันธ์เรื่องของตัวที่จะเป็นโปสการ์ดทุกอย่างเลย
อืม อ่าฮะ
ให้ฟรีทุกอย่างแล้วเขาก็จะเอา
อืม
reference ตัวนี้ไปใช้ที่กรุงเทพได้เพื่อที่จะไปลงที่หอศิลป์
อุ้ยเลิศค่ะมีเพื่อนเป็น
ค่ะ
artist ไส้แห้งเต็มเลยค่ะต้องการช่วยเหลือเต็มเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ มาค่ะแต่ตอนนี้จองถึงปี58แล้วนะกลางปี
โอ้โห นะฮะ
โอ้เพื่อนจะอายุเท่าไหร่กันแล้ววะเนี่ยมาแสดง
<laughs> แล้วเกี่ยวกับดนตรีที่เนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
แถวนี้รู้สึกมีหลายลานทีเดียวเกี่ยวกับดนตรีใช่ไหมฮะ
ใช่มีจริงๆมีทั้งหมด3ลาน
อืม
มีเวทีกลางที่เดี๋ยวเราคงได้ชมพี่เอกเล่นนะคะที่เวทีกลางก็คือเป็นเวทีที่
ฮะ
เป็นงานกิจกรรมทุกวันเป็นโฟกซองเป็นกิจกรรมโปงลางหรือกิจกรรมอื่นๆที่เป็นการแสดงทุกวัน
อืม
อืม
แล้วก็เวทีตาลขาวของเราอยู่ตรงโซนอาหารเล็กๆนะคะเป็นเวทีเปิดหมวก
ลานขาว
ให้
อ๋อ
อืม
ใครๆน้องๆคนไหนที่สนใจที่อยากจะมาแบบโชว์มาออดิชั่นก็เรียกมาออดิชั่นได้ด้วยมาเปิดหมวกได้ด้วย
ฮะ อืม
ถ้าผ่านเราก็มี A B C D ให้คะแนนปุ๊บเราก็จ้างต่อได้
อืม
เนาะ
อืมจ้างตอบเล่นลานกลาง
ที่นี่ ลานใหญ่ใช่หรือว่าถ้าสมมติว่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนจริงๆก็ขึ้นลานเบียร์เราเปิดวงให้กับศิลปิน
อืม อ๋อฮะ อ๋อ
อะไรประมาณนี้
เออ work เนอะที่นี่
อ๋อนึกถึงแล้วครบวงจร
ใช่
ครบวงจรมากแล้วใครเป็นคนคิดระบบทั้งหลายแหล่
ฮะ
จริงๆก็ต้องบอกว่าเจ้านายทาง เจ้านายที่คุณจะบอกจริงๆก็คือเป็นหัวหน้า marketing คือพี่โฉมสุดา ซึ่งวันนี้จริงๆท่านติดภารกิจเลยไม่ได้มา
อืม ไม่เป็นไร
ใช่
อ๋อฮะ
ค่ะแต่ระบบโอเคมากเลยนะคะ
ประมาณนี้ ใช่
คอนเซ็ปต์
คือช่วยแบบ
ช่วย
สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นศิลปินด้านศิลปะแล้วก็ศิลปินนักดนตรี
อ่า
ใช่
น่ารักมากเลยอะอยากให้มีที่แบบนี้เยอะๆนะคะ
จะบอกว่าเป็น คอนเซ็ปต์รวมๆก็คงเหมือนเป็นแบบตลาดบวกกับงานตลาดกับงานศิลปะ
เปิดทุกวันเลย
เปิดทุกวัน7วันค่ะไม่มีวันหยุดไม่มีเลย
ไม่มีปิดวัน แล้วร้านค้านี่ก็ไม่ต้องหยุดกันเลยเหรอคะ
ก็มีบางร้านที่ขอหยุดแต่ส่วนมากก็จะมาเปิดทุกวันยกเว้นวันฝนตกเนี่ยแหละถ้าแบบว่าช่วงหน้าฝนนี้เราจะเบรกเลยแทบไม่มี
อ๋อ ไม่มีกิจกรรมอะไรเลย
ร้านใช่ก็
หยุดยาวเลยเอาไปเที่ยวไหนไปเขากลับมาเปิดกันใหม่ทุกวัน
ไม่ส่วนมากก็เปิดทุกวันไม่ได้เบรก
อ๋อ
<laughs>
<laughs> ไอ้คำว่าเบรกยาวก็คือแบบว่าบางทีแบบว่าบางร้านเขาขายไม่ดีแต่ว่าเราลดเรามีวิธีการนะคือลดค่าเช่าให้เขาเพื่อให้เขามาอยู่กับเราทุกวัน
อ๋อ
อ๋อฮะ
นี่ก็ช่วยผู้ประกอบการส่วนหนึ่ง
อุ้ยแต่ทุกวันนี่คือเพลงเราจัดไหมคะวันจันทร์จะเป็นแนวนี้อังคารแนวนี้
ใช่ก็ประมาณนี้สมมติว่า ไฮไลท์ก็เป็นจันทร์อังคารเป็น folk song วันพุธนี้จะเป็นไฮไลท์ใหญ่หน่อยนึงอาจจะเป็น
อ๋อ
full band บ้างหรือว่าอาจจะเป็นการโชว์นาฏมวยไทยเล่นกิจกรรมการชกมวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมี
มีต่อยด้วย
แล้วแต่ ใช่มีหลากหลายกิจกรรมแล้ว
มี
อืม
ก็
กระบี่กระบอง
ใช่พุธพฤหัสก็เป็น folk song อีกทีนึงแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นไฮไลท์โปงลางบ้าง full band มาเล่นบ้างงูจงอางบ้างอะไรเงี้ย
โชว์ใหญ่
งูจงอางนี่คืออะไรคะ
โชว์ใหญ่ การแสดงงูอะค่ะที่แบบเด็กจูบกับงู
ก็ งูจริงๆใช่ไหมคะโอ
งูจริงๆ
จัด
เคค่ะ
ว่างๆก็จะมีว่างๆก็จะมีโชว์จระเข้บ้างโชว์
ทำไมเราไม่มาวันงูจงอาง อยาก
<laughs> จระเข้เอามาแล้ว
ไม่ได้พ่อ
เอามาแล้วด้วยผมพูดเล่นมีจริง
จระเข้กับช้าง
อะ
แต่ว่ามันคือเขาเรียกว่าแบบว่าคือกิจกรรมของต้นตาลจะมีทั้งเป็นไฮไลท์ใหญ่ไฮไลท์ใหญ่ก็คือช่วงที่มันไม่ใช่เขาเรียกว่าหน้าฝนก็เป็นช่วงปกติก็คือมกรากุมภามีนาเนี่ยที่ช่วงที่เราขายได้ก็จะมีไฮไลท์ประจำเดือนอย่างเช่นคนเชิดคนที่เรามาจากมาหัวเฉียวนี่คือจ้างมาเลยนะชุดใหญ่
มีช้างจระเข้ด้วย ฮะ อืม
อืม
3 วันที่จะมาเล่นไฮไลท์ให้เราแล้วก็ จระเข้กับช้างที่ถามถึง
อ๋อฮะ
ลิงลุงปัญญาซึ่งแบบดิวได้ยากมากก็จะมาเล่นให้
หนูมีไอเดียให้พี่เอกมาแจมหลายอย่างแล้วตอนเนี้ย
ใช่
พี่เอกแจมกับงู
เดี๋ยวคราวหน้ามีละครลิงเดี๋ยวผมมาแจมกับลิงดีกว่า
พี่เอกแจมกับช้างนี่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้า
ได้
เออ
ช่วงหน้าฝนเราก็จะไฮไลท์ตัวใหญ่ๆเราก็เบรกอีเวนต์ลงก็จะเป็นแค่เวทีเล็ก
เบรกไว้ก่อน
แล้วคนที่สนใจอยากมาดูกิจกรรมที่นี่มีอะไรว่าหรืออยากติดต่อเพื่อมาแสดงงานศิลปะหรือว่ามาเล่นดนตรีเนี่ยต้องติดต่อที่ไหนคะ
ๆก็ ติดต่อที่ฝ่ายการตลาดของที่นี่ได้เลยก็
มี Facebook มีอะไรไหมคะ
ใช่ค่ะ Facebook ตลาดต้นตาลตลาดต้นตาลภาษาไทยเลยนะคะแค่
อืม
อ่า
ตลาดต้นตาลก็เจอละมีรายละเอียดตรงนั้นใช่
เจอแล้วแล้วก็จะมีไปหาได้เบอร์โทรสำหรับคนที่เล่นอินเทอร์เน็ตไม่เป็นก็ยังมีเบอร์โทรให้
ใช่มีอะไร เบอร์โทรให้ <laughs> เบอร์โทร
สำหรับคนที่มีสินค้าอยากจะย้ายจังหวัดมาขายที่นี่บ้างหรือว่าอะไรมาลงที่นี่ก็ติดต่อได้ที่นี่นะฮะ
ได้ ก็ติดต่อได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณนกครับขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะพี่นก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่
ครับ
ค่ะ
การวิ่ง ก็เหมือนการใช้ชีวิต ต้องคิด วางแผน ลืมความคิดที่จะเอาชนะทุกคนที่อยู่ตรงหน้า เหลือแค่เอาชนะตัวเองให้ได้ก็พอ เส้นชัยไม่ใช่สำหรับคนที่เข้าที่หนึ่งเพียงคนเดียว แต่เป็นของคนที่รู้จักที่จะคิดและลงมือทำให้สำเร็จ คิดให้ชีวิตไม่มีลิมิต M150